คันนี้ไมล์สามหมื่นโล โอ้โห และยังมี warranty บี เอส ไอ นะคะ อยู่ถึงปีเอ่อหกห้าเลยนะคะแสนสองนะ ไม่ใช่แสนธรรมดานะคะ อีกยาวๆเลยกับคันนี้ แล้วไมล์คันนี้เพิ่งแค่ สามหมื่นโลเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นปลอดภัยหายห่วงนะคะ BMW X วัน นะคะ คันนี้เป็น S-Drive สิบแปด ไอ M Sport แล้วด้วยนะคะ โฉม แอล ซี ไอ อี แปดสี่ นะ โฉมสุดท้ายก่อนที่จะเอ่อเปลี่ยนนะคะ
เปลี่ยนเป็น F ใช
อ๋อเปลี่ย่นเป็น F นะคะ
เป็นส่ง
พวงมาลัย Servo เบาแล้วนะ กระจังนะคะลาย M Sport นะคะ อันนี้ก็ M Sport แท้ด้วยอยากจะให้เห็นในสำเนาเลยนะคะ ว่าอันนี้คือ M Sport แท้จากโรงงานเลย ปี สองพันสิบห้า จุดสิบเจ็ด ที่ใหม่มากแล้วราคาปกติ X วัน นะต้องมีล้านขึ้นแน่นอน แต่คันนี้เอาไปเลย เก้าเก้าเก้า นะคะ ในส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็นเอกลักษณ์ของ X วัน เลยมี Parking Sensor มีเซ็นเซอร์หน้าหลังนะคะ ล้อแม็กอันนี้ M Sport นี่ขอบ สิบแปด นะคะ
ยางก็ใหม่นะคะ ปี สิบเก้า ทั้ง สี่ เส้นเลยอยากจะบอกว่าใหม่มากๆแม้กระทั่งยังไม่ได้ทำความสะอาด
โอ้โห อืม อ่า
เพราะว่าคันนี้เจ้าของเดิมเป็นคุณหมอด้วยค่ะ
ค่ะ
ถ้าลองแพนดูภายในนะคะ เรียกได้ว่าเบาะเนี่ยแทบจะใช้งานแค่เบาะคนนั่งอย่างเดียวด้วยซ้ำจอจอจะใหญ่แล้วถ้าเป็นรุ่น
อ่า
M Sport นะคะ แล้วก็มีจอ iDrive นะคะ
Navi ด้วยไหมอันนี้อ่า
ใช่มี Navigator ด้วย
เดี๋ยวลองไป แล้วยังมีเบาะที่เป็นเบาะปรับไฟฟ้าพร้อม memory อีกสองจุดนะคะ
บี เอส ไอ ด้วยค่ะ ที่เหลือยาวๆเลยนะคะ
อืม
ถึงปี สองพันหกสิบห้า เพราะว่าคันนี้ หก ปีหรือแสนสองหมื่นโลเลย
อืม
เรียกได้ว่าถ้าขับไปเนี่ยก็คือสบายใจหายห่วงแน่นอนนะคะ ก็คือเปลี่ยนยางกับเติมน้ำมันอย่างเดียว
อืม โอ้ใช่
นะคะ ใช่
ไมล์ตอนนี้อยู่ที่สามหมื่นกว่าโลเท่านั้น แล้วเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเพิ่งเข้าศูนย์มาด้วย เขาเพิ่งเข้ามาที่
ใช่ค่ะ สามหมื่นสามพัน โลเท่านั้นเอง
เนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้เยอะด้วยนะคะ ดาวแค่ หกหมื่นเก้าพันเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เอ่อคุยกันเป็นเคส by เคสได้นะคะ ที่ดอกเบี้ยใกล้เคียงป้ายแดงเหลือเกินแค่ สองจุดเจ็ดเก้า นี่ โอ้โห สบายๆนะคะ